ว่าเขาแล่นหนี
โอ้
เอาซอยผมแจ็คซ่าบาทที่เจ้าไทยแล้วหรอ
เอากะยังซอยเราได้บางใดนี่
ผมมาท่านไหนดิ
มีติดธงมาเท่านั้น
จ้า
จ้า
ไล่สดให้ได้เด้อครับเด้อ
จ้า ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วช้างไปแล้ว